คน5คนเอาเป็นว่ามากกว่า3เมื่อกี้3คนนี่เอาอยู่ครับโดยระบบเอาอยู่ท่านเจอปัญหานี้หรือไม่ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้วันนี้คุณครูก็สอนเด็กอยู่ที่โรง
เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะเน้นย้ำนะคะว่าสำหรับในเรื่องของการเรียนที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้จะเป็นการเรียนเพื่อเป็นการปรับพื้นฐานก่อนที่เราจะเปิดภาคเรียนจริงๆในวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 ค่ะ
ในช่วงที่ เรา ดำเนินการอยู่ช่วงตั้งแต่วันที่ 18 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายน 63 นี้นะครับ กระทรวงศึกษาธิการของเรานั้นมีการเตรียมการเท่านั้นเอง เตรียมการว่า 1 ถ้า หากว่าโรคโควิดของเราเนี่ยที่กำลังระบาดอยู่เนี่ย ยังระบาดอยู่ต่อไป เราไม่สามารถจะจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ หรือเราเปิดเรียนแล้วแต่กลับมาระบาดอีก ที่เราไม่สามารถเรียนได้อย่างปกติเราจะจัดการเรียนการสอนทางไกลได้อย่างไร จึงมีการเตรียมการทดลองสอนเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เกิดความโกลาหลเกิดขึ้นว่าเอ๊ะยังไงดีถึงจะสอนลูกหลานให้มีคุณภาพได้ ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ ตอนนี้เป็นกำลังทดลองสอนเท่านั้นเอง คุณครูก็ออกไปติดตามที่บ้านนักเรียนว่า ท่าน ผู้ปกครองจะมีความพร้อมขนาดไหน
นอกจากนี้เครื่องบินยังช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน
เครื่องบินบินได้ไง
สามารถใช้เดินทางไปยังที่ไกลๆได้โดยประหยัดเวลามากเลยค่ะน้องๆคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน โจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อม 5 อย่างตามที่ครูบอกได้ครบหรือเปล่า
เป็นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำสายสำคัญ อย่างเช่นแม่น้ำเจ้าเป็นแหล่งความรู้และสถานที่ท่องเที่ยวอีกด้วย น้องๆ คะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปตัวอย่างสิ่งแวดล้อมในอยุธยาให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง สิ่งใดคือสิ่ง
เออเออ
สังคม
เดี๋ยววิชาสังคมหนูดูไปด้วย
สวัสดีค่ะน้องๆ ครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องความแตกต่างระหว่างสิ่งแวดล้อมในอดีตและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันกันไปแล้ว
ข้อนี้
เป็นอย่างไรบ้างคะ ได้เห็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายในอดีต น่าอยู่ใช่ไหมล่ะคะ น้ำ
เออเออ เดี๋ยวหนูรู้นี่เสร็จแล้วหนูทำใบงาน
ว่าเขากำลังจะไปที่ไหนกัน
ศูนย์เนี่ยเด็กไทย ข้ามไปเลย
ทั้งยายทั้งหลานเรียนด้วยกัน หนูชะพูเรียนทางออนไลน์นี่เป็นไงบ้างลูก
สนุกมากค่ะ
สนุกมากเลยเหรอ
หนูชอบใช่ไหมคะชอบ
ชอบไหม
หนูชอบอ๋อเก่งมาก
เลยเรียนกันทั้งคุณยายคุณหลานนั่นเนี่ย
เป็นนักเรียนไปด้วยคุณยายอ่ะ
เขียนได้ยังเออ แผนที่คืออะไรตรงนี้ ความหมายมันคืออะไรดูสิ
แต่นี่แปลว่าอะไรก็เขียน
อ่ะ อะไร นี่ไงแผนที่วิชาสังคมแผนที่คือ
เข้าใจไหมครับ
อ๋อ
เข้าใจเหรอ
นั่งดีๆลูกนั่งตรง
เรียนไปด้วยทานข้าวไปด้วยเนาะ
ๆเดินภาพไปด้วยฟัง
กันนะคะ ลองคิดลองตอบนี่คือแผนที่อะไรคะ ดูอย่างไรให้เป็นประเทศไทย